กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PP Story Hub กันนะคะ วันนี้แอดมินได้รวบรวมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ในปี พ.ศ. 2563 หรือปีคริสตศักราช 2020 ที่ผ่านมา เรียกได้ว่ามีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เกิดขึ้นตลอดปีเลยก็ว่าได้ แอดมินเลยอยากจะมาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่ามีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้าง ลองไปฟังกันดูนะคะ เริ่มกันที่เดือนมกราคม ห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านสะดวกซื้อ สนองนโยบายกลไกการขับเคลื่อนการงดใช้ถุงพลาสติก ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ โดยการงดให้ถุงพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว เริ่มขึ้นในวันที่ 1 มกราคม ปี 2563 นี้เองค่ะ และอีกเหตุการณ์ในวันที่ 9 มกราคม ได้เกิดเหตุคนร้ายบุกชิงทรัพย์ในร้านทอง ณ ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 3 คน และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก 4 คนค่ะ และอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งใหญ่และสำคัญมากของโลก นั่นก็คือวันที่ 13 มกราคม การระบาดของไวรัสโคโรนาในประเทศไทยปี พ.ศ. 2563 ได้เกิดขึ้น ซึ่งประเทศไทยนั้นพบผู้ป่วยมีเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 ยืนยันแล้วนอกประเทศจีนเป็นรายแรก ถัดมาในเดือนกุมภาพันธ์ วันที่ 8 และวันที่ 9 เกิดเหตุยิงบริเวณเทอร์มินอล 21 จังหวัดโคราช ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก และวันที่ 29 กุมภาพันธ์ การระบาดทั่วของไวรัสโคโรนาในประเทศไทย พบผู้เสียชีวิตจากโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ 2019 เป็นรายแรก เดือนมีนาคม วันที่ 7 มีนาคม คณากรเพียรชนะ อดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดยะลา มีข่าวว่าเคยมีความพยายามยิงตัวเองเพื่อประท้วงการแทรกแซงคำพิพากษา ซึ่งเขานั้นยิงตัวเองเป็นครั้งที่2จนเสียชีวิตที่บ้านพักส่วนตัวในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ และวันที่ 25 มีนาคม การระบาดทั่วโลกของไวรัสโคโรนาในประเทศไทย รัฐบาลได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตทั่วทั้งราชอาณาจักร และจัดตั้งสบคเพื่อปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน วันที่ 3 เมษายน การระบาดทั่วของไวรัสโคโรนาทำให้รัฐบาลนั้นประกาศห้ามออกนอกเคหสถานทั่วทั้งประเทศตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา และวันที่ 19 เมษายน ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่พระราชกำหนดกู้เงินเพื่อฟื้นฟูประเทศและเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 รวมเป็นวงเงินถึง 1.9 ล้านล้านบาทค่ะ ในเดือนพฤษภาคม วันที่ 3 พฤษภาคม การระบาดทั่วของไวรัสโคโรนา รัฐบาลนั้นได้ออกมาตรการผ่อนปลนและทำให้กลุ่มกิจกรรมนั้นได้กลับมาดำเนินการปกติ วันที่ 22 พฤษภาคม กระทรวงการคลังในฐานะผู้ที่ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทการบินไทยจำกัด ได้ลดสัดส่วนการถือหุ้นในบริษัทจากร้อยละ 51.03 เหลือร้อยละ 47.86 ของจำนวนหุ้น ทำให้การบินไทยนั้นพ้นสภาพของการเป็นรัฐวิสาหกิจในครั้งนี้ ต่อมาวันที่ 4 มิถุนายน วันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ นักกิจกรรมหรือนักเคลื่อนไหวทางการเมือง เป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองถูกลักพาตัวไป โดยชายมีอาวุธปืน และเขาได้ขับรถลักพาตัวไปจากบริเวณด้านหน้าที่พักขณะลี้ภัยการเมืองที่อยู่ในพนมเปญประเทศกัมพูชา ต่อมาในเดือนกรกฎาคม วันที่ 8 กรกฎาคม การระบาดทั่วของไวรัสโคโรนา พบบุคลากรในคณะทหารของสัญชาติอียิปต์วัย 43 ปี เดินทางเข้าประเทศไทยด้วยสิทธิทางการทูตพิเศษ ซึ่งเขานั้นเป็นผู้ติดเชื้อโควิด -19 และพบว่ามีการออกนอกพื้นที่ไปยังห้างสรรพสินค้าและสถานที่ต่างๆในกรุงเทพและระยอง ทำให้มีการปิดสถานที่พื้นที่เสี่ยงต่างๆในเขตกรุงเทพระยอง นอกจากนี้ยังเกิดเหตุการณ์สำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งขึ้น นั่นก็คือวันที่ 18 กรกฎาคม เกิดการชุมนุมประท้วงรัฐบาลที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นำโดยกลุ่มเยาวชนปลดแอก เมื่อเวลา 15 นาฬิกา และมีข้อเรียกร้อง 3 ประการได้แก่ ยุบสภา หยุดคุกคามประชาชน และร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ในเดือนสิงหาคมวันที่ 10 เกิดการประท้วงในประเทศไทย เกิดการชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต โดยมีข้อเรียกร้อง 10 ข้อ เกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญ และต่อมาในเดือนกันยายน วันที่ 20 กันยายนนั้น ยังคงเป็นกลุ่มการประท้วง โดยแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้ทำพิธีการฝังหมุดคณะราษฎรหมุดที่ 2 บริเวณสนามหลวง ก่อนที่จะพบว่าหมุดนั้นได้ถูกรื้อถอนแล้วในช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้น และในวันที่ 24 กันยายน รัฐสภาได้มีมติตั้งคณะกรรมการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และปิดประชุมสามัญในวันเดียวกัน ทำให้ผู้ประท้วงไม่พอใจ เนื่องจากถูกมองว่าเป็นการถ่วงเวลาแก้ไขรัฐธรรมนูญ ต่อมาเหตุการณ์สำคัญในเดือนตุลาคม วันที่ 11 ตุลาคม ได้เกิดเหตุการณ์รถไฟชนกับรถบัส บริเวณหน้าสถานีคลองแขวงกลั่น อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง 20 คนและบาดเจ็บราว 40 คน วันที่ 14 ตุลาคม เหตุการณ์การประท้วงในประเทศไทยนั้น ได้เกิดเหตุขบวนเสด็จผ่านที่ชุมนุมบริเวณถนนพิษณุโลก เป็นเหตุให้นายกรัฐมนตรีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตกรุงเทพมหานครในวันรุ่งขึ้น และในวันที่ 16 ตุลาคม การชุมนุมบริเวณสยามสแควร์และแยกปทุมวันได้ถูกยุติลงกลางคัน เนื่องจากตำรวจได้เข้าสลายการชุมนุมด้วยรถฉีดน้ำแรงดันสูง และผสมกับสารเคมีและแก๊สน้ำตา ทำให้ผู้ชุมนุมนั้นได้รับการบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก และในวันที่ 22 ตุลาคม ได้ยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตกรุงเทพมหานคร ถัดมาในเดือนพฤศจิกายน วันที่ 15 พฤศจิกายน ประเทศไทยและอีก 14 ประเทศ ลงนามในความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค มีการจัดตั้งกลุ่มการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลก ครอบคลุม 1 ใน 3 ของประชากรโลก และเดือนธันวาคม ในวันที่ 14 ธันวาคม เจ้าของบริษัทสตรีมเกม #eSport ถูกแจ้งความฐานล่วงละเมิดทางเพศลูกจ้างหญิง และคาดว่าจะมีผู้เสียหายรวมถึง 20 คน และทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี 2563 หรือปี 2020 นี้ และเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศไทยและทั่วโลก ที่เรียกได้ว่าเราจะต้องจดจำกันไปอีกนานเลยค่ะ วันนี้ PP Story Hub ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ